เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้นะครับอยู่เกม Minecraft ในซีรีส์
จูราสสิกครับจูราสสิกจูราสสิกพี่
โอ้โห วันนี้ครับตรงเป๊ะนะครับเป๊ะๆเนี่ยวันนี้ครับผมอยู่
จูราสสิก
Minecraft รู้สึกครับอยู่ผมโบ๊ทแล้วก็อยู่กับนัด แล้วก็อยู่กับเฟิร์ส
ใครตีวะ ใครตีวะ
ฟังมากอะเว้ย
วันนี้ครับ
ใครตีวะ
ไดโนเสาร์นั้นก็นะฮะเรามาดูไดโนเสาร์กันก่อนดีกว่านะครับวันนี้
ใครตีวะ
อุ้ย
ผมยิงขึ้นฟ้าเลยน่ะวิ่งมาได้ไงวะ
ไอ้โบ๊ทมันตีเดี๋ยว
นะฮะดูเสาร์นั้นนะผมแล้วก็
กระสุนมันย้อย
อุ้ย 17 day แล้ว สุดยอด
เสร็จแล้วเหรอ
เยโด
เพื่อนสุดยอดมากตามดูตัวต่อไปนะ ตามผมดูไอ้เจ้านี่ต่อนะครับผมนี่
ตัวพัง
ไทรเซราทอป อุ้ย 1 เดือน 22 วัน
ใช่ใช่เพลท็อปอีกตัวหนึ่ง มันสเตโก
สเตโกร
โจมตี 47เลย
เออใช่ ฟาร์มผมยังทำไม่เสร็จเลย
ทีเล็กทีเล็ก ทีเล็กนายยังทำไม่เสร็จเลย
ฟาร์มยังทำไม่เสร็จเลย
<laughs> หลายพระสอง part แล้วนะดูทีเล็กครับผมปะกี่วันแล้ว
19 วัน
9 วัน
ทำไมมันมากกว่าทำไมมันมากกว่าไอ้นั่นวะกินพืชวะ
จำนะ นั่น บอกแล้ว บอกแล้วไม่น่าเข้าไปเลย
มันหาเรื่องใช่ไหมฮะฮะ
ไม่หาเรื่องไม่หาเรื่องไม่หาเรื่อง
เอ้ยพี่โบ๊ท
นะ
น้องใน channel ผมมันบอกว่า
ม 20แล้ว
พี่เฟิร์สตีไดโนเสาร์พี่โบ๊ทได้เยอะ
แมมมอสได้ดูยากมากครับผมบอกตรงเลยว่าแมมมอสแม่งตัวแม่งบางต้องแบบปิด25
โอ้ผมชอบ
วันแมมมอส25 วัน เอาแมมมอสลูกพ่อ ลูกเดี๋ยวตายขึ้นมา เอาเฮ้ยขึ้นมา
แม่มอสดำดิน
อู้เกือบ
เลือดไม่ลดหรอก
แล้วเมื่อกี้ตัวมันแดงเลย
เลยไม่ลดเลยไม่ลดมันบั๊กมันบั๊ก
แต่เอาเป็นแมมมอสที่สุดยอดมากครับผมนะฮะ
เดี๋ยวมันบั๊ก
ตัวนี้
skill มุดดิน
ของป้องนะฮะ
นะต่อไปผม
ที่
วันนี้จริงๆนะฮะเราก็จะมาทำอะไรกันนะ
9วัน
เรื่องขุดแร่คือน้องบอกว่าพี่ผมมึนเบื่ออะไรกับการขุดแร่มาเยอะมากแล้วพี่คือแบบ พี่ขุดแร่กันนี่แล้วมัน
เฮ้ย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 
นี่นะครับผมเราจะเล็งไปทางขวามือสุดนะครับ
เฮ้ย
อย่าเปิดอย่าเปิดโบส
พวกพี่เขาอยู่ด้านซ้ายนะครับผม
พี่ไม่เปิดแน่นอนอะ
เราจะมารอดูกันว่ามันจะยิงโดนไหม เฮ้ยไม่โดนว่ะแล้วเมื่อกี้โดนได้ไงวะ เล็งขึ้นฮอ
ไหน พี่ลองมาเนี่ยพี่ลองมาเนี่ย
พี่นัทอยู่ข้างล่าง
พี่ลองมาเนี่ย พี่ลองมา
อ๋อลองสไนด์ใช่ไหมได้ได้
โบสโบส
ลองมาเนี่ย ยืนข้างบนใช่ไหม
โบสโบส
เออนี่ผมอยู่ข้างหน้าพี่นะ ยิง ไม่โดนว่ะเอ้ยแล้วเมื่อกี้โดนพี่นัทได้ไงวะ
ไม่โดน
ตอนผมยิงโดนพี่นัทได้ไงวะ
ไม่โดน เนี่ยไม่โดนเห็นป่ะ
นั่นไงว่าแล้ว
เห็นป่ะไม่โดนเห็นป่ะ มา เอาไปเฟิร์ส ไปเปิดมา ไม่ตาย
ไม่ตายว่าผมมีชุดเกราะ
ยิงใกล้ๆไม่ตายโคตรกากเลย
ผมมีชุดเกราะ
อะไรป่ะ วันนี้ฮะเรานะครับผมจะมาทำเครื่องขุดแร่กันให้เสร็จนะครับผมเหลือไม่กี่ชิ้นเองนะครับเหลือแค่อีก3ชิ้นสุดท้ายเหลืออะไรบ้างครับนัท
เหลือตัว ทำ Obsidian Ingot มาทำช่วง robot ตรงกลาง
ก็เดี๋ยวไอ้ซ้ายขวานะครับผมไอ้ตรงซ้ายขวาอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมทำเองนะครับผมแล้วก็
ก่อน
นัทจะรับหน้าที่ทำอะไรรับหน้าที่
ทำ Obsidian Ingot
จะรับหน้าที่ทำ obsidian ก็คือไอ้ตรงกลางครับผม
Obsidian ออฟ ทาง robot
ใช่ส่วนผมก็จะรับหน้าที่ทำฟาร์มต่อ
เหมือนไม่มี ทำไมว่า part นี้มากันน้อยครับผมคือเอาตรงๆก็
เหนื่อยฮะ
ประหยัดอะช่วงประหยัดนะครับช่วงประหยัด นะฮะ
เอาง่ายๆคือเหนื่อยฮะ
ไม่เกี่ยวเว้ยคือมันหลับไอ้ป้องเนี่ยไม่ลาเนี่ย ใช่ปะ
เออพี่ป้องไม่ได้บอกลาแต่พี่ป้องบอกพี่ป้องจะไม่
อ๋อ
cast
มันก็ลาเหมือนกันแหละแหม
เออมันก็ลาไปเหรอ
มันก็คือลาแล้วแหละ เนี่ยก็อย่าเราใช้เหล็กนะครับผมให้คุ้ม
ที่เปลี่ยน texture pack ใหม่
แล้วก็ใช้ไม้3อันตอนนี้ผมจะทำเครื่องสูบก่อนนะครับผมเพราะต้องใช้เครื่องสูบ2อัน ในการที่เราเนี่ยฮะจะทำไอ้เครื่องซ้ายกับขวามันเหมือนว่าอารมณ์เหมือนว่าเป็นโชค อะ โชคกี่
เปลี่ยน texture pack ใหม่งงหมดเลยพูดดูกระจกเลย
โอเค ผมไม่ได้เปลี่ยนไงก็คือนะฮะเราเนี้ยเราทำใหม่ครับผมคือเราวางเลี้ยงมันสวยขึ้นนะให้สายไฟต่อเข้าข้างล่างเครื่องข้างล่างนะผมแล้วไอ้เครื่องข้างบนนี้ก็จะ จ่ายไฟเองนะครับผมเนี่ยอย่างเทร ที่ก็เป็นอะไรนะแรงวัดไฟเครื่องวัดไฟ มันไม่ใช่เครื่องไฟหรอกเป็นเครื่องแหละแต่เราดูจัดให้มันดูแบบอะไรนะให้มันดูสง่างดงามประการตา
ได้ ได้แล้วเครื่องนึง
โอเคต่อไปผมจะทำไอ้นี่ไอ้เครื่องซ้ายเครื่องขวามันเรียกว่าอะไรนะไอ้เครื่องซ้ายเครื่องขวา
ขวาเขาเรียกว่าเครื่องวาร์ป
ใช้ไอ้นี่ครับผมนะครับผมจะครับให้ดู นี่ครับผมอย่างนี้ฮะแล้วก็เครื่องสูบไว้ตรงกลางนี่ได้แล้วนะแต่เราต้องใช้จำนวนทั้งหมด2ชิ้นนะครับโอเคพอดีเลยอ่ะ อูของหมดพอดีเลยนี่ครับผมได้มาแล้วดูนัดดู
ดูเยอะ
นิวยะ
นิวมันเป็นอ๋อมันคือเครื่องขุด
วาร์ป
ใช่
ๆก็เครื่องขุดไง
เครื่องขุดเครื่องเล็กเนี่ยแต่เราเนี่ย ไม่ธรรมดา
เราต้องใช้เครื่องใหญ่
เรา ต้องใช้เครื่องใหญ่รุ่นเราอะรุ่นบิ๊ก
บิ๊ก
บิ๊กฟูด
บิ๊กมัม
บิ๊กบัมก็ไม่ใช่แล้ว นัดจะเสร็จยังครับนัด
แป๊บหนึ่งครับ
จะเราต้องการแกมมาแกมมิกในหัวนัดที่จะเอามาทำเครื่องนี้นะครับผมบอกเลยว่าเครื่องนี้ทำยากมากแต่ว่าที่กำลังทำอยู่ทำยากมากครับน้องๆเพื่อนๆพี่ๆท่านผู้ชมทุกคนนะครับผม ทำยากมาก เนี่ยเครื่องของนัดเนี่ย
ขอเวลางงครับ
มีขอเวลางงไม่ให้ได้ไหม
ต้องได้ <laughs> ทำ
ไม่ให้ได้ไหมก็เครื่องนี้ผมเนี่ยไอ้เครื่องเนี้ยเราจะแยกผมคืออันแรกครับผมเป็นการใช้ไอ้ถ่านนะฮะอันสองก็อันแรกใช้อันที่สองใช้ diamond เห็นไหมครับผมพลังงาน diamond อันที่สามผมใช้
แค่สอง
redstone อันที่สี่นะยังว่างอยู่นะฮะอันที่ห้าใช้ถ่านนะครับผม เนี่ยมันจะไล่เรียงไปแต่ละอันเนี่ยห้ามใช้ปนกันมันใช้ปนกันไม่ได้ครับผมอันนี้ก็คือ สีม่วงอันนี้สีม่วงน่าจะเป็น สีม่วงน่าจะเป็นอะไร obsidian นะฮะ พลังงานเขียวก็คือ ใส่พลังงานธรรมดาลงไปตรงนี้คือถ่านนะครับผม รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้ว่าเธออยู่คนใดยะยะเธอจะมาเธอจะมาเมื่อใด
โอ้ย ใจเย็นดิ
เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร
จะนานอยู่
เธอนัดไว้ทำไมไม่มา
เอ่อ
เอาละครับผม นะครับเนี่ยเสียงเมื่อกี้สุดยอดนะฮะเดี๋ยวผมไปขอไปให้อาหารไดโนเสาร์ผมเลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวมันจะไม่ใช่ซีรีส์จูราสสิกแหม ที่กับพัดเนี่ยลงงมทำมานะทำของก่อนนะฮะจะได้แบบทำของแบบเต็มที่ในการหาไดโนเสาร์เฮ้ยกินแกะนะแกะไปแกะกาลูกพ่อ
ว่างม
กัดมัน
อย่าใช้คำว่างม
นั่นแหละโอเคต้องถามว่าพี่แต่พี่ไม่ใช่ขนแกะวะพี่ทำไมพี่ต้อง ฆ่าแกะครับผมไม่เข้าใจนะฮะทำไมพี่ไม่ใช่ต้นไก่ก็คือผมจะโละกรงแกะกันอยู่แล้วครับผมก็คือจะเอากรงแกะมาเลี้ยงไดโนเสาร์อยู่แล้วนะฮะ มันก็เลยต้องจำเป็นต้องฆ่าแกะทิ้งครับเป็นเรื่องปกติครับเนี่ยน้องๆอย่าซีเรียสนะครับผม แต่พี่ยังไม่ซีเรียสคัสตาร์ดเค้กเลยใช่ไหมเฟิร์ส
อืม
เนี่ยไปซีเรียสครับผม
<laughs>
โอเคไม่มีอะไรโตครับผม เดี๋ยวเรานะจะให้นะครับผมไซเทเลท็อป
ไทรเซราทอป
โกไม่ใช่เหรอ
ไซเทเลท็อปไปแหละไปครับผม กิน
โกสเตโกหรือเปล่า
เรียบร้อยครับ เฮ้ยให้ไปไม่กินเลย
เออสเตโกซอรัสใช่
นั่นแหละสเตโก ไม่ซอรัส
รั้วมันหายไปไหนหมดวะ
โอเคเอาหาไปให้รู้ครับผม
อ้าวรั้วหายเวรกรรม
โอเคตอนนี้นะฮะช่องเฟิร์สก็คนติดตาม 4,000 แล้วช่องนัดตอนนี้ 1,700 นะครับไปกดติดตามช่องนัดด้วย
จะ 5,000แล้วเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่ง 5,000 แล้ว
นะครับผม โอเคนะสเต็กโก้ กินไปลูกพ่อกินไปลูกพ่อกินไปกินไปเพราะอยากอุ้ยหมดเกลี้ยงเลยแปลว่าหิว
เออ
เออ
แปลว่าลูกหิวเดี๋ยวพ่อไปหามา
เอา
ผมไม่ง่วงเลยผมไม่ง่วงเลยอ๋อ
ให้ต่อ พี่ไม่ง่วง
เออแต่ละคน
ไม่ง่วงเลยครับเห็นไหมฮะ
ใช่ครับผมพวกผมขยันกันมากครับ
เสียงหาวที่แบบ จริงๆอ่ะ
ไม่ง่วงเลยครับ
จริงๆอ่ะมันคือการแสดงที่เราบอกว่าง่วงอ่ะจริงๆอ่ะ
ใช่
ไม่ง่วงเลย
การแสดงทั้งนั้นแหละโอ้โห
ไม่ง่วงครับ
หยุดแคสไป2 วันโดนไป100เอง ยังจะมาบอกว่าง่วง
โอเคครับผมโอเคให้อาหารกินต่อลูกลูกหิว
เฮ้ย
หมดแน่กูกินได้ชิ้นนึงครับผมอีกชิ้นอีกสักชิ้นลูกอีกสักชิ้น เหลือ2ชิ้นอีกสักชิ้นอีกสักชิ้น เตโกพ่อเข้าใจว่าลูกอะอยู่มามุดมานานแล้วนะเดี๋ยวพ่อจะปักไฟให้2 ดอก
สองดอก เดี๋ยว
โอเค
<laughs> ปลั๊กไฟ
เฮ้ยเตโกกินให้หมดลูกพ่อตัดมาเหนื่อยเนี่ยโอ้โหกว่าจะ ไปเก็บลงเก็บนากว่าจะทำให้ลูกกินได้รู้ว่าเหนื่อยขนาดไหนรู้ไหมลูก
ไฟอะไรวะสองดอก
เออยังไม่ให้แมมมอสกินอะไรเอ่ย แมมมอสกินกิ่งไม้หรือเปล่า ทีเล็กไม่กินชิ้นเดียวอิ่มเลยโอ้โหสุดยอด เล็ก ลูกพ่อ อ่ะลูกชื่อว่าทีใหญ่แล้วกัน จะได้แบบผมไม่เล็กนะครับอะไรอย่างเงี้ย นัดเสร็จยังวะนัดเช้าเพื่อน โอ้โหอ่ะเอาไปไอ้เจ้าแมมมอส กินไปแล้วพ่อ
ตึมตึมตึม
เดี๋ยวตัดหญ้าให้แบบ เราจะตัดหญ้าให้นะเจ้าแมมมอสรอก่อน แต่เย็นๆรู้ว่าหิวรู้ว่าหิวบอกว่าโอ๊ยจะตัดหญ้าในนี้ โอเคตัดข้างนอกก็ได้เข้าใจ ก็จะเหลือหนึ่งนะเอาไหม
เอา
กินไป
หญ้าเอาหญ้า
กินไป
อยากได้หญ้ามากๆเลย
ไม่มันกินหมดเหรอไม่เข้าตัว โอเคแปลว่ามันไม่กินครับเฮ้ยมันกินไปหนึ่งเหรอ เอากินไปสิ ไม่กินไม่ให้นะ เอ้ยกิน ไม่ให้ละพอจบเราขาดกันมันมอด โอเคผมไปนอนไปนอนกันเลยวะ
เราขาด เราขาดกันด้วยนะ
ไปนอนกันนอนกัน
กำลังกดหมอง
โอ้ย
กด แต่ละคน
นอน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 
เจอกันคลิปหน้าครับ
นอนเลยได้ไหม
นอนดิ
นะเอา
โอเคนะครับมาเช้าแล้วนะฮะนัดทำเสร็จยัง
ยัง
อู้นานจังเว้ย
มาทำไหม
อู้นานจังเว้ย
บอกนานเลยมาทำไหม
ไอพี่ลงมือ ขอร้อง
ไปอะ
อยากได้
บอกมาอยากให้ช่วยอะไรบอกพี่มา
หญ้า
Obsidian ingot
พี่ก่อนนั้นนะทำเลยนะทำตู้ข้างๆยัง
เขาอยากได้หญ้าตัวเอง
ฮะ
ไอ้ตู้ข้างๆอะทำยัง
เฮ้ยเจอแล้วใช่ป่ะไม่ใช่นี่ไงซีดเนี่ย
ตัวข้าง
ใช้ทองอะทองไงนั่นอะ
อ๋ออันนั้นทำแล้ว
จะรอนะเดี๋ยวฉันไปล่าไดโนเสาร์รอไปหาดีเอรอนะ ไอ้บ้านเรามีดีเอ็นเอป่ะต้องการทำไดโนเสาร์เพิ่ม
ไม่มี
มีอยู่ในคลังไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ
ทางรวม
คลังข้างบน
เออใช่คางข้างบนใช่ผมเอาไปไว้ ผมมีเยอะเกินไปลืมไป
เดี๋ยวมีเนื้อมีเนื้อมีเนื้อโอ้โหเนื้อเยอะเนื้อเยอะ ช่วงนี้ชอบเนื้อเยอะ
อย่าเอาเนื้อไปใช้หมดเดี๋ยวไม่มีเนื้อกิน
อยู่แล้วโอ้โหต้องหาตัวที่แบบ ไม่เคยเกิดในบ้านเรา
ไม่แถวบ้านไม่มีแล้วไงวัว
ใส่เข้าไปครับผม
แถวบ้านวัวเกลี้ยงแล้วเดินไดโนเสาร์กินไปหมดแล้ว
ไปลูกพ่อเนื้อเต็มนะฮะต่อไปไปตักถังน้ำครับ โอ้โหสุดยอดนะครับผมบอกเลยว่าบ้านเราช่วงนี้ DNA เยอะนะฮะช่วงนี้โรคเอดส์ระบาดเยอะนะฮะเรามี DNA เยอะ เกี่ยววะ ไม่เกี่ยวครับ
น่าเกี่ยว
ขอบคุณ ด้วย อย่าปล่อยให้ตูเล่นคนเดียว
เยี่ยมไปเลยนะตัวเอง
สักพักตูก็คิดอะไรไม่ออกขอร้อง
เยี่ยมไปเลยนะตัวเอง
อะไรวะ
ตอนนี้ขอร้อง
คุณแม่ขาล้าง
ขอร้องทำไม ไอ้เฟิร์สไอ้นายบอกขอร้องเถอะมันสร้างมากมันสร้างลำบากมากมันสร้างยากมาก
เย่เสร็จแล้วฟาร์ม
ไม่สร้างแล้วได้ไหม
เจ๊ทำนะ
จะให้ทำฟาร์มอะไรเพิ่มปะ ประมาณว่า
เจ๊ครับผมรอเป็นดักแด้ครับ
เอ้ย
กัน ไอ้นายเกิดเป็นมิว
เอ้ยมี pumpkin pumpkin นี่หว่าใช่ใช่ใช่เอา pumpkin ไปทำเดี๋ยว สักสอง
เติ
แล้ว
มน้ำให้เต็มถัง
ซีเดียนอีก
ได้มาแปด
ไอ้ทำไม ไม่เกิดเป็น ไม่
บอกได้แค่ รัก
ดีเอ็นเอ 100% อ๋อ 25% นะผม
มา
เป็นดีเอ็นเอ 25%
รักเธอ มากมาย
อาจจะบอกได้ รักนี้
น้องบอกร้องเพลงอะไรกันวะ
แต่อยู่ในใจมันมากมายทะลวงอกซ้ายที่ฉันมี
เดี๋ยวเถอะ
เดี๋ยวเมื่อไหร่ตอนนี้นัดจะคิดถึงฉันทุกนาที
ที่นัดหายใจ
นัดไม่หายใจ
อะไรพี่นัทไม่หายใจตอนไหนเนี่ยพี่นัท
นัด ไม่หายใจตอนไหนนัด
ใช่
น่าสงสาร
ตอนที่มึงไม่หายใจเหมือนกูอะ
ชิบหายละ
นัดกูไม่หายใจแล้ว ทำไมมึงไม่ตายอีกที
โอ้โห
เหี้ย
อะไรอ่ะ เมื่อกี้กูโดน โดนล่างครอบงำเลยแบบไม่รู้
โดนความมืดครอบงำ
เมื่อกี้เลยไม่รู้ว่ากูพูดอะไรไปกูขอโทษเพื่อนกูไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เจตนาไม่ได้จริงใจไม่ได้ใส่ร้ายไม่ได้อะไรเลย
อ๋อ อ๋อ เยอะไปปะเยอะไปปะ
ไม่เยอะหรอก พี่มีคนนิดเดียวเหมือนในนัดอะนัด
ล่ะ อ๋อ
แต่พี่ไม่เล็กนะพี่นิดเดียว
อืม
ไม่เล็ก
นิดเดียว
โอ้เล่นอะไรนี่
ผมไม่เล็กนะครับแต่ผมนิดเดียว
ตรงนี้นัดบอกว่านัดซ่อมแอร์บ่อย
ช่างแอร์ในตำนานก็มา
ก็สบายใจอ่ะ คนเล่นมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย
ส
<laughs>
บายใจกันหรือเปล่า สบายใจกันหรือเปล่าเธอยี่ไม่เจอกันนาน ที่ถึงเหลือเกิน
ใครก็ได้เอาพี่โบ๊ทไปเก็บท
ไม่รู้เป็นไงสบายีดีกันหรือเปล่า สบายดีกันหรือเปล่า สบายดีกันหรือเปล่าไม่เจอกันนานคิดถึงสองเกินไม่รู้ทำไงสบายดีกันหรือเปล่า โย่เป็นไงน้องบอกว่าชอบให้พี่ร้องเพลงเว้ย
เอ้ยผมจะทำอะไรแล้ววะลืม อ๋อนี่ไงเราบา bucket ใช่ใช่ใช่ทำน้ำ
พี่งั้นเราบอกว่าน้องๆบอกว่าชอบพี่ร้องเพลงพี่ร้องเพลงแบบ <laughs> พี่จะปวดเลยพี่
ก็วันนี้เราจะ มารายการ The Voice นะครับผม
ผมกดปุ่มให้ผมด้วยครับผม ตึ้ง ตึ้ง
Dislike
ตึ้ง ผมเลือกพี่โจอีบอยครับผมเลือกพี่โจอีบอยครับ
<laughs>
พี่
ตึ้ง
โจ
นี่
มึงถาม
dislike
เฮ้ยโอ้โหหน้า มันโผล่หน้าไดโนเสาร์โผล่
เมื่อกี้พี่โบ๊ทบอกกี่ตึ้งวะ3ตึ้ง4ตึ้งอะ
สามตึ้งสามตึ้งผ่านเลยพี่ต้องเป็นคนเลือก
อ๋อ3 ตึ้งใช่ไหมได้นะน้องอย่าลืมกด
เออพี่คนเลือก
dislike 3ที
เฮ้ยมันไข่ของอะไรวะเนี่ย รู้สึกว่าตัวมันแปลกๆเอานะครับ
โอ้ ตัวโคตรใหญ่เลยผ่านไปแป๊บเดียวเอง
แอปผมจะเลี้ยงไว้น้ำผมนี่
8 วัน
เอา เฟล
8วันมันตัวใหญ่จังวะ เอาไปไอ้หนู
คือ ดีเอ
ไหลเปล่าไหลเปล่าอ่ะเอาไปไหลเปล่า งับโอ้โหหายอย่างรวดเร็ว
ตอนนี้ผม ตอนนั้น ตรงนั้นเขาอยู่ในโลกจูราสสิกนะฮะเราอยู่ในโลกแบบว่าเหมือนวิทยาศาสตร์ ผม
โอ้ย
อ่ะลูกพ่ออ่ะ
ไข่ค่อย
มัมมัมมัมดิมัม
อ้าว
มัมมัมแล้วมัม มัมเลยมัมเลยเทงก็ได้โหน่งก็ได้
เออ ทุกคน
อะ
จำได้บ้างว่าไอ้เครื่องนี้มันทำไงวะ
คาโน่คาโน่คาโน่ลูกพ่ออ่ะคาโน่อ่ะ
ไม่รู้
เออ
คาโน่มัมคาโน่ไม่มัมวะ
เอ๊บ เหล็กอ๋อใช้เหล็ก
มานี่มานี่คาโน่เล็กคาโน่เล็กคาโน่เล็กเอาไปคาโน่เล็กโอเคคาโน่เล็กเอาไป
ตอนแรกคุณอยู่นี่ อ๋ออยู่นี่ อ๋อเหล็กอยู่นี่
คาโน่ใหญ่คาโน่ใหญ่คาโน่ใหญ่อะปัก โยน คาโน่ใหญ่มันให้อาหารไงวะ
เอาผิดอันอันนี้ รอครับ
พี่มันให้อาหารยังไงอ่ะ
ฮะเถอะโยนทิ้งไว้อะเดี๋ยวมันก็
มันไม่ยอมกินอ่ะดิ
ไม่อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วอะไรไม่ได้ให้มันกินเลย
ทำไมไม่กินไปแล้วมึงกิน
ครับผมโดยเราวางไข่ เราต้องวางไว้กลางน้ำครับ
ทิ้งไว้สัก ตัวหนึ่งเอ้ย
อ๋อ
กรงหนึ่งสัก
เอ้า
4-5 อัน โอเคไปหากินเอาเองนะลูกพ่อไปละพ่อไปละ
ทำไม ผมวางไข่ไข่หายอ่ะ
พ่อมาแค่นี้แหละ
เอาไข่หายอีกแล้วอ่ะบอ
โอ้อะไรวะ
พ่อมาแค่นี้ละพ่อไปละ
ไม่แฟร์ไม่แฟร์เลยไม่แฟร์เลย
ไปแล้ว
ไม่แฟร์เลยไม่แฟร์เลยอ๋อแล้วไงเห็นแล้ว
ของ พี่ได้ไข่มากี่เปอร์เซ็นต์
บันทึก ยังไง75
ไม่ทำเป็น100ไปเลยอ่ะ75%มันออกมาไม่เป็นตัวนะเอ้ยไม่ใช่ออกมาไม่เป็นตัวดิ
มันไม่สม ออกมามันจะเหลวใช่ไหมมันไม่สมประกอบใช่ไหมมันไม่ครบ
อ๋อ
ใช่มันจะไม่สมประกอบใช่มันจะไม่เหมือนกับพี่โบ๊ท
32% ไหม พูดก็ถูกอีก
<laughs> เอ้า
ดูสิ
ไอ้สามตาโอ้ได้เจ๊แพ็กสามตา
มันจะไม่มี ไอ้ขาสามตาขาเดียวนะ
ใช่ใช่สามตาขาเดียว
ปูนากาแค่ตัวใหญ่จะไม่มี
ชวบชวบ
เล่นอะไรเนี่ยโบ
คนละเพลงนะชูวับชูวับโย ชูวับชูวับ ชูวับชูวับ ชูวับชูวับเย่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  ตอนเป็นเด็กยังจำได้ดีแม่เรานี้เรียกเราไอ้ดำ
เออ
ไอ้ดำ
ปึ๊บมา
ฟันขาวเว้ย
ตอน
โบท
เอาฮะ
เดี๋ยวจะบอกเพื่อน
อะไรเพื่อน
ติวเราไม่พออีกแล้ว
ฮะ อะไรจะไม่พอ
สติวไม่พออีกแล้ว
จิวไม่พออีกแล้ว
steel ก็ทำดีพี่
หืม
steel craft ไม่ใช่เหรอ
ติวครับอ่ะ
steel craft
ใช่ใช้อะไรครับกันวะ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ craft มันเป็นเผา เรืออะไรสักอย่างอะ ที่มันไอ้นั่นอะ ให้ใช้ใส่เครื่องผสมสสารหรืออะไรสักอย่างแหละ
อ๋อจำได้จำได้แล้วแป๊บนึงนะขอเวลาแป๊บ
เวลาแบบ
ใช้ถ่าน
ช่วงนี้แปลกนะครับมันดูแบบมันดูแบบทุบมัน
จำได้ว่ามัน
ทำไมมัน
ไม่มันแล้ว
บักบัก ฉันไม่เข้าใจ ปะ
แล้วก็
มันบล็อกบล็อก
บอกเอกเอก
บอก
เดี๋ยว
เฮ้ผมรอฟักครับ
เอกเอกเอกมันมาจากไหนวะเมื่อกี้
ติดไฟเรียบร้อยครับ ตอนเป็นเด็กเราจำได้ดีแม่เฮาเรียกเอาไอ้ดำยี่ห้อใดแล้วก็เราเช้าค่ำ
ตอนนี้ผมกำลังวิ่งไล่ล่า
ไล่ล่าอะไร
หาวัว
เอาบัวไปทำอะไรครับ
เอาวัวเพื่อตีเพื่อที่จะฆ่าครับฆ่าเสร็จปุ๊บเราก็จะได้หนังวัวมาพอเราได้หนังวัวปุ๊บแล้วเราก็จะไปคราฟเป็นหนังสือ
ทำอะไรครับ
พอเราคราฟเป็นหนังสือปุ๊บเราก็จะเอาไปทำเป็นบล็อก
หนังสืออะไรครับ ครับหนังสือไม่เอามาอ่านนะครับ
ไม่ เราเป็นคนโง่เราจะไม่อ่านหนังสือ
ช่ วงนี้สอบด้วยนะครับผมมหาลัยเนี่ยครับไม่เอาไว้อ่านนะครับ
ไม่ครับผมช่วงนี้สอบ GAT PAT ครับผม สิ้นเดือนสอบ GAT PAT แล้วครับผม
เล่นอะไรกันเนี่ย
แต่มันมึงใช่ไหม
ใช่
<laughs>
เออลืมไปเรามีทีเล็กอยู่เราขอไปวัด
แล้วทีใหญ่ไปไหนพี่
นั่นดิ
ใหญ่ที่ใหญ่มันกำลังตาม
นั่นสิ ยังจะเล่นเห็นไหม
ตัวอะไรมันว่ายน้ำมาเมื่อกี้ได้ยินเสียงแวบ
แย่จริง
เป็น 50 พอดีใช่
ใช่ 25 บาท จากเมื่อวานด้วย
ใช่ใช่
ว่าไม่นับไอ้สัตว์
นับมาครึ่งเดียว
นับ ไม่มาครึ่งเดียวกูบอกแล้วกูจะไปกูแค่ part เดียวไอ้
โบ๊ทบอกแล้วโบ๊ทอย่าโบ๊ทรู้ไม่ได้พูดมาคนอื่นได้ยินหมดแล้วนะ
part เดียว อย่ามึงหาเรื่องหาเงินเรื่องปรับไอ้สัตว์แดกเบียร์ลิ้นจี่มึงอย่า
เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้บล็อกอะไรอ่ะ บล็อกอะไรวะ อ้าวออสเมียมสวัสดีออสเมียม เดินเดินมาเจอเหมืองก็จัดซะหน่อย
มันไม่เข้าใจนาย
อะไรที่แบบว่า
อ๋อนี่ไงมันต้องอ๋อนัดมึงเอาอะไรมาอะไรอะ obsidian อ๋อก็เอาไว้ข้างบนสุดไหนลองไว้บนสุดครับแล้วนิว
เดี๋ยวต้องไว้บนสุด
บนสุดให้มันหาแรกไง ก็ถือว่า part นี้เราทำเครื่องคุณสำเร็จนะครับก็ จบ part กันดีกว่านะครับก็
ใช่ฮะ
part นี้อาจจะจบเร็วหน่อยนะครับเพราะตัดรัวๆ
คุณนี่เร็วเหรอ
รูเราตัดรัวไงแล้วก็นะครับผมก็อาจจะดูบนคลิปสั้นหน่อยก็ต้องขออภัยเพราะจริงๆเรา craft กันนานมากนะกว่าจะได้เจ้าเครื่องนี้มา part หน้าผมเราจะมาทำ jetpack เราจะไม่ขับและเครื่องบินเนี่ยนะครับมันรู้สึกว่าคนขับมันกากมันขับระเบิดตลอดเลย
อ่า อ่า อ่า
โบ๊ท
นะฮะไม่รู้ใคร
พูดเข้าตัวเองล้วนๆด้วย
ขับระเบิดตลอดเลยผมเลยแบบเฮ้ยทำ jetpack บินกันเองดีกว่านะฮะน่าจะโอเคกว่าการที่แบบเราขับเครื่องบินนะครับผมโอเคครับ
เขารู้ตัวไงพี่นัทว่าเขาเป็นคนทำ
ใช่ขอโทษแล้วผมไว้เจอกันใหม่ part หน้านะผมก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะผมกด subscribe นัดด้วยกดช่อง subscribe ช่องเฟิร์สช่องนี้ช่องป้องนะครับเดี๋ยวทิ้งไว้ใต้ description นะครับผมไว้เจอกันใหม่ part หน้าผมสำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับขอบคุณนะครับผมที่รับชมจนจบคลิปจุ๊บๆ
สวัสดีค่ะ